ข้างหนึ่งข้างหนึ่งจริงไหมคะ
ค่ะ
ง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าค่ะ
ลดระยะการทำงานมากกว่าไหมคะ เราเอาอิงจากลูกค้าจริงคิ้วจริงเขา แล้วก็วาดให้มันสวย แล้วเราแค่ก๊อปจากตรงนี้ไปนู้นก๊อปโดยการวัดไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยมันเลื่อนเวลาเวลาที่จะเรียนไปแล้ว บางทีโอ้โหวาดสองข้างแล้ววาดนั่นแหละติ๊กติ๊กซ้ายติ๊กขวาติ๊กไปติ๊กมาถามว่าดินสอมันเฉียดไปนิดนึงมันคนละอย่างแล้วนะ เฉียวไปน้อยนึงเนี่ยคนละอย่างแล้วสู้คุณทำข้างไหนให้สวยก่อน แล้วถามลูกค้าชอบตรงนี้ไหม ถ้าชอบเสร็จแล้วปุ๊บทำยังไงคะ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
อ่ะ copy copy ออกไปเลยง่ายสุดลอกข้างนี้ข้างนี้ ไปวัดแล้วก็แตะแตะแตะแล้วก็วาดวาดวาดแล้วให้เขาพอวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บให้เป็นลูกค้ายังไงคะลุกขึ้นนั่ง
ลูกค้าดู
อย่าวาดโดยที่ลูกค้ายังนอนอยู่เพราะอะไรเพราะว่าโครงสร้างหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาพี่พี่หมวยมองดูเหมือน perfect แต่ถามว่าหน้าเบี้ยวนะคะ หน้าเบี้ยวเพราะอะไรคะพี่หมวยตอบสิ
ข้างหนึ่งแก้มจะตอบกว่าอีกข้างหนึ่งจะอิ่ม
ข้างนั้นอุ่ม อ่ะเห็นไหมต่างกันไหมคะตัวบางคนรู้ตัว บางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองหน้าอิ่มข้างนึงข้างแฟบข้างนึงคิดว่าฉัน perfect ที่สุดในประเทศไทยแล้วมันมีนะบางคนไม่รู้ตัวเลยลูกค้าหลายคนไม่รู้ตัวและถ้าสมมติว่าเราวัดคิ้วสองข้างเท่ากันแต่ลูกค้าหน้าเบี้ยว คิ้วจะเท่ากันไหมคะ
มันก็เบี้ยว มันก็เบี้ยว
ไม่เท่าค่ะ
ของคุณของคุณหมวยเนี่ยยังน้อย